ปูเดี๋ยวปูตามของก่อนปู โอ้ยโอ้โห ว่าหลานไส้ว่าเห็นสามหมู่นี่พี่น้อง สามอย่างว่าก็จะเป็นเลขห้าเถอะ สิบ่53ติ เออ เราอยู่นี่เด้อ คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เต่าเข้าบ้านพี่น้องเต่าเข้าบ้าน ปาด โอ้เต่าบอกไงเลย มาจะได้ล่ะ
โอ้ยอีนวลย่าน
ย่างมา
อีนวลย่าน
โอ้ยพี่น้องพี่น้องเต่าบอกไงเลยเพิ่นมาให้โชคมาให้โชค โอ้มดแดงมดแดงมดแดงละละละ อ๋อถือกล้องอันนี้ โอ้มดแดงมดแดงโอ้โหสาธุเด้อเพิ่นมาขึ้นมาให้โชคเต่าเข้าบ้านเต่าเข้าบ้าน อู้มาแล้วพี่พี่มาพี่พี่มาหา มาหาแม่เฮา เต่าจะได้เต่าเข้าบ้านมาแต่ไสเนาะนี่เนาะ โอ้ อุ้ย ปาด จะได้ตัวใหญ่เถอะเอา
โผล่มา
ย่างมาเองเลย
ย่างมาเองเลย
ปาดอัศจรรย์แห้งครับพี่น้องบ้านเลขที่เท่าไหร่ล่ะป้า
184
184
หมู่3
หมู่3ป่ะพาพี่น้องไปเมืองบ้านเลขที่เต่าก่อนป่ะโอ้บ้านเลขที่ โอ้ป่ะป่ะ โอ้เต่าเข้าบ้านพี่น้อง เนี่ยบ้านเลขที่184 1884ป่ะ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 โอ้เพิ่นมาจากใดก็เดี๋ยวมาอยู่มาเศร้าน้ำปูกับยาเฮาแท้ปูยา โอ้ยสาธุเด้อ เพิ่นผ่านไปผ่านมาเพิ่นยังไปยังมา มาอยู่มากินบ่ปู โอ้ เดี๋ยวสิพาไปอยู่น้ำผีเต่างับบ่ผีเต่าเงินเต่าทอง เอ้าเฮาสิบ่ซองเมืองเหล็กนี่บ่ข้าเพิ่นมาให้โชควันนี้ อ่ะพี่น้องพี่น้อง เต่าจะได้ไงเถอะ
นี่ก็มือหน่อยเลย
เอาหนูลองเอามือเทียบมึง
หนานู้เลย
โอ้หน้านี่เลยนะ ปาดนี่ครับพี่น้อง นี่แขนครับแขนเอาคืบคืบพี่
แขนนู้เลย
ปาดศอกหนึ่งบ่แม่นตัวน้อยๆเด้ครับผมเอาคืบเด้อพี่น้องคืบ คืบหนึ่ง คืบสอง พุ่นคืบสองครึ่ง ประมาณ ความกว้าง หนึ่ง สอง โอ้30-40 เซน มาพี่น้อง มึงเล็กมึงเล็ก ขอโศกเด้อพ่อแม่ เออเอาละซองมึงลูกเพื่อเห็นเป็นตัวใด
ตัวอะไร
ปูเป็นจะไดเนาะมาโปรดมาผายลูกหลานบ่ สาธุเด้อสาธุเด้อเพิ่นมาโปรดมาผายเพิ่นย่างเข้าบ้าน ปาด ว่าเห็นย่างมาจะได้ก็ว่า
ยังคุณ
ย่างเข้ามาในนี่เลย โอ้ย่างเพิ่นมาแบบใดมาให้โชคให้แบบใดที่ว่า
เห็นคอ
เห็นตะข้อว่าเห็นที่แรกนะ ปาด สาธุเด้อ
เห็นที่ไหนเห็นแต่พ่อ
เอาวะมาซองมึงมาหามึงในทางมึงละหามึงในทางให้แม่ FC มึงโอ้ยก็จะขอโศกขอพรเดี๋ยวไปขอจุดธูปจุดหยังบอกกล่าวกันเด้อครับพี่น้องขอเจ้าที่เจ้าฐานบอกกันมาให้อยู่ในเฮียนในซ่านให้มาให้โศก เดี๋ยวขอจุดธูปขอเด้อนะครับมาขอพญานะครับพญาเต่านะครับเพิ่นเข้ามา โอ้ไม่โศกไงนะครับ เดี๋ยวสำหรับงวดนี้เด้อนะครับจะเป็นยังไงแบบใดนะครับ พี่น้องนะครับ สาธุเด้อปู่เด้อนะครับ แบบหนึ่งได้อผิด จุดธูปบอกกล่าวเพิ่นก่อนโอ้โหเพิ่นจะลงแล้วเพิ่นจะลงแล้ว จะลงแล้วเพิ่นจะลงแล้ว สาธุเด้อสถานที่แม่ ลูกหลานมื้อนี้พอปู่เต่าเพิ่นพญาเต่าเพิ่นได้ขอมาให้โชคให้มันในงวดวันที่1 กันยายนนี้ขอให้เปิดหูเปิดตาขอให้เห็นจะๆขอให้เห็นคักๆเด้อลูกหลานจะมาขอโชคขอพร โอ้เพิ่นมาจังใดนะครับผมนะครับผมเพิ่นสิให้เฮางวดนี้เด้อ ไปนะครับโอ้เพิ่นสิลงแล้ว นะครับผม ลูกหลานขอทาแป้งเอาโชคเอาหมานนี่เด้อปู่เด้อเห็นสามตัวสองตัวเลย สามตัวตรงๆ ปาดมาคักมาแน่ เพิ่นขึ้นให้คักขึ้นให้แน่ โอ้เห็นเป็นตัวใดก็เปิดหูเปิดตาเลยเด้อ โอ้ พญาเต่าเดี๋ยวหลานสิ ให้ไปอยู่นำ โอ้ยเราจะมองให้อยู่ให้เศร้าดีๆงามๆเดี๋ยวจะไปไว้ สาธุ นะครับมาส่องน้ำมึงน้ำกันเด้อพี่น้อง หนึ่งไลค์หนึ่งแซ่หนึ่งไลค์หนึ่งแซ่ถ้าได้เข้ามาแล้วครั้งแรกนะครับฝากกดไลค์กดแชร์
ปิงตัวนี้
โอ้ ใส่
นี่ นี่ปิงปิง
โอ้ปิงหลายเพิ่นกำลังขึ้นจากน้ำมานะครับส่องมึงส่องมึง
นี่ปิง
เห็นเป็นตัวไหน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเฝ้าไปอย่าเฝ้าไปปูอย่าเฝ้าไป อย่าเฝ้าไปปูโอ้เพิ่นคืออันนี้เด้
แห้งหลายแล้ว
แห้งหลายหลายเห็นตัวไหนลูก
ยังบ่เห็นเลย เห็นก็แค่หา
เห็นตัวไหนลูก
เห็นแต่แค่หา
เห็นแต่หาเห็นตัวไหนหมดได้หาสี่มึง อู้ช่วยๆไปแล้วไปแล้ว
โอ้
อู้มาซ่อมมึงลูกเห็นหาสี่หมดได้ลูก เอา
เอาดู ไม่ได้
เห็นตัวไหนเอามาเป็นยังลูกหมดได้สี่มึง
โอ้ ถอด
โอ้ช่วยๆปูจะไปแล้วเดี๋ยว
ถอด
เห็นหมดได้ก็
สาม
เห็นสาม เฮ้ยหมดได้สี่มึงลูกสี่มึง ว่าเห็นสาม เห็นสามว่าเห็นสาม โอ้สามอีหลีเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวปูเดี๋ยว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 ขอโซ่ก่อนขอโซ่ก่อนปู หมดไหนลูกสามเห็นสี่หมดไหน
นี่
สามยังลูกสามยัง ให้ตัวโตมึง
เห็นแต่สาม
เห็นแต่สาม สามยังลูก สามยัง โอ้ หลานก็เป็นหวัดบาดนี้เอ้าเดี๋ยวปูเดี๋ยวปูหลานขอก่อนปูโอ้ยโอ้ยโอ้ยเอาว่าหลานไส้ว่าเห็นสามหมู่นี่พี่น้อง สามอย่างว่าอู้ก็จะเป็นเลขห้าเถอะ สิบ่53ติ หลานเห็นสามเด้อพี่น้องเห็นสามตัวเดียว พี่น้องเขาเห็นเป็นตัวใดแน่นอนนี่เนาะ โอ้ จะได้ไงเด้อ โอ้ จุ๊ โอ้ เอาสิเด้อพี่น้องเด้อนะครับ ลูกหลานชายเห็นนะครับ น้องวาวาเห็น 3 ตัวเดียวนะครับ บ้านเลขที่ 184 นั่นพี่น้อง เดี๋ยวแอดมินจะขอแจ้งให้ เดี๋ยวพาปู่เพิ่นไปอยู่ไปพักก่อน ปู่ ก็ 184 นะครับ ทะเบียนรถก็ 475 พี่น้อง ทะเบียนรถ 475 เด้อนะครับ เคยแตก 3 ตัวตรงของปีที่แล้วนะครับ โอ้ นะครับ ผมมาตรงกันแฮงแต่ครับ เดี๋ยวสิแจ้งให้ เดี๋ยวเอาปู่ไปไว้ก่อน เดี๋ยวสิมาแจ้งให้ทีนึง โอ้ ฝนก็สิตกครับ ฝนไง ฝนไง ฝนตก ฝนตก ปู่ อยู่หม่องนี้ นี่อยู่หม่องเพิ่นอยู่นี่ โอ้ย สาธุเด้อปู่เด้อ มาพักมาเซาอยู่นี่ก่อนเด้อ โอ้ เอานะครับ มาไว้นี่ก่อน นะครับ ท่านผู้ชมเด้อ จะเพิ่นสิอยู่นำบ่อยู่นำ เพราะว่าหม่องไว้นี่ก็บ่สูงปานใดนะครับ จะได้ก็ถ้าปู่เพิ่นสิอยู่นำให้ฮอดวันที่ 1 กันยาก็ขอให้ออกตัวนี้เด้อปู่เด้อ ให้อยู่โดนๆ เด้อปู่ นะครับ หม่องนี้ก็เป็นหม่องปู่อยู่นะครับ ผม จะเพิ่นสิอยู่นำได้โดนปานใด เพราะว่าเฮาก็บ่ได้ล้อมไว้สูงปานใดนะครับ ข้าปู่เพิ่นสิเดินทางไปทางอื่นก็ม่นไปทางอื่นก่อนเด้อ งวดหลังค่อยมาให้โชคใหม่เด้อปู่เด้อ จังใดพี่น้องนะครับ ฝนตกพอดีครับพี่น้อง ฝนตกพอดี เอาปู่ไปไว้กลับมาฝนตกพอดีนะครับ แอดมินก็ขออนุญาตแจ้งให้ในชุดนี้เด้อนะครับ ผม สำหรับบ้านเลขที่นะครับ บ้านเลขที่ 184 นะครับ โอ้โห ขออนุญาตด้วยครับ ลมแฮง ลมแฮง บ้านเลขที่ 184 นะครับ บ้านเลขที่ที่พญาเต่าเพิ่นเดินทางเข้ามาให้โชคให้พรในงวดนี้นะครับ บ้านเลขที่ 184 ทะเบียนรถ 475 นะครับ แล้วก็แอดมินก็ขออนุญาตแจ้งให้ในนี้นะครับ หลานชายเห็นนะครับ 3 กับ 5 นะครับ บัดนี้นี่ 1884 47 75 มาแต่ไสก็เอามาจากนี่แหละครับผมนะครับ มาจาก 184 475 นะครับ แอดมินขออนุญาตแจ้งให้ หรือท่านผู้ชมเห็นตัวใดจังใดก็สามารถไปวิเคราะห์พิจารณาเบิ่งเด้อนะครับ แคปหน้าจอไว้นะครับเด้อ แคปหน้าจอไว้เลยนะครับ พญาเต่าให้โชคนะครับ ปาฏิหาริย์เหลือเชื่อจริงๆ นะครับ โอ้ย บ่คิดว่าเพิ่นสิมานะครับผมนะครับ ถ้าเกิดว่าเพิ่นอยู่นำเฮานะครับ โดนนะครับ เฮาก็สิขอเพิ่นอีกนะครับ อ่ะ ทำมันก่อนเด้อครับพี่น้อง ฝนตก ฝนตก พายุเข้าพี่น้อง เอา หนึ่งไลค์หนึ่งแชร์เด้อนะครับ หนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ ถ้าไทยเข้ามาใหม่นะครับ เป็นกำลังใจให้เฮานะครับผม หนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ การกดติดตามครับ ได้พ้อกันใหม่ครับผม อ่ะ